เมาคีดานครับ เมาคีลาด
That's right. That's right. Ladies and gentlemen, listen to me. My name is M C Prince of Party.
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
That's right. Are you see me? You know what it is, baby. Welcome to the party. Don't stop me. Are you ready? Three, two, one, go.
เจอบึ้มอย่างกับบาตูก้าอยู่ไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าโดนเป็นลูกเสือไปให้เธอล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้าเดินทุกเอ้ยคมแล้วใจซูซ่าจากเสือเป็นเหยื่อโดนล่าก็มีป้าป่ากลัวเธอจะฆ่าก็กลัวเธอจะล่าเหมือนกับเมตูซ่าสาบให้แข็งตรงหน้าเผ็ดกว่าปาปริก้าแรงกว่าไฮยีน่าอย่ามาทำเป็นซ่าโดนตีตีปาปาโอ้แค่คางเสือโตโตโตถึงกับผมมาเจอนมโตโตอยากพาเธอชีวิตโล
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่า
Three, two, one, go.
เจอบึ้มอย่างกับบาตูก้าอยู่ไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าโดนเป็นลูกเสือไปให้เธอล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้าเดินทุกเอ้ยคมแล้วใจซูซ่าจากเสือเป็นเหยื่อโดนล่าก็มีป้าป่ากลัวเธอจะฆ่าก็กลัวเธอจะล่าเหมือนกับเมตูซ่าสาบให้แข็งตรงหน้าเผ็ดกว่าปาปริก้าแรงกว่าไฮยีน่าอย่ามาทำเป็นซ่าโดนตีตีปาปาโอ้แค่คางเสือโตโตโตถึงกับผมมาเจอนมโตโตอยากพาเธอชีวิตโลเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
Ready?
คาแชคานคาแชคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เธอเผ็ดจนต้องปี๊ด ตัวเล็กแต่ก็ปี๊ด เทคแคร์วันละนิด ปะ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 แค่เธอมากระซิบ
ดีเจนัทรีมิก
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน
My dear ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยกายครับ แต่ใจมีความสุขครับ
ครับกิจกรรมเป็นไงบ้างครับ ถือว่าโอเคไหมครับ
กิจกรรมเราปีนี้ก็ก็จะมีผิดพลาดบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ตามประสากิจกรรมนะครับ ก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ก็กิจกรรมปีนี้นักเรียนได้เดินทางไกลใช่ไหมคะ ก็สนุกสนานแล้วก็เหนื่อย ครูก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเด็กๆก็สนุกมีความสุขค่ะ
ครับ
โอ้ม่วนมากเลยฮะ ไม่ได้หลับได้นอนเลยเมื่อคืน
เด็กน้อยขี้ดื้อไหมครับ
ดื้อมากครับปีนี้
ปีปีหน้าเป็นไงบ้างครับปีหน้า
ปีหน้าก็จัดที่เดิม <laughs> เหนื่อยเหมือนเดิม
อืม แล้วก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตรอดจากการ อ่า อยู่ในป่าค่ะ แล้วก็มีความสามัคคีในกลุ่มนั้น ๆ ด้วยค่ะ
ครับ มี ความ อดทนครับ และ เนี่ย สบายดีครับเนี่ย ทำได้ทำอาหารกินเองครับ
ครับ
อร่อยมากครับ
ได้
สนุกมากดูค่ะ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ
กิจกรรมตอนคืนเป็นไงบ้าง
ค่ะอันแล้วก็อันเออก็สนุกนะคะ
รอบกองไฟก็สนุกค่ะ ได้ได้อะไรนะ ได้เอาตัวรอดด้วย
อยากให้อยากให้มีอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากค่ะ
อยากค่ะ แต่เป็นปีสุดท้ายของพวกหนูแล้ว
แต่เป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ
หนึ่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง หนึ่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาว ส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ ฤดูกาล เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึ วันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไปหมด
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีเรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่าเหมือนกลอนเปล่าที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์เป็นคำพีร์คือกวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ